รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสด
โอ้โห ตำสนั่นแซ่บเวอร์จริงๆคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะตลาดสดพระราม4วันนี้บอกเลยว่าขออะไรแบบแซ่บๆเห็นแล้วน้ำลายนี่มันสอมากทีเดียวต้นตำรับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยตำด๊องแด๊ง
ใช่ค่ะ ต้นตำรับส้มตำเมืองเลย ก็ต้องตำดองแดงจานนี้แหละแค่เห็นก็น้ำลายพุ่งแล้วล่ะค่ะ และถ้าจะให้ถึงรสถึงเครื่องก็ต้องให้คนเมืองเลยตำให้กินค่ะ วันนี้แม่หมวยรถเมย์ก็เลยซอกแซกพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่ร้านตำสนั่นแซ่บเวอร์อยู่แถวแถวดอนเมืองนี่เอง แม้จะเป็นร้านส้มตำเล็กๆ แต่ความเด็ดอยู่ที่ของดีจานนี้แหละค่ะ
นัวมากใส่ปลาร้าแบบคักๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคนสวยก่อน
ระวังเลยมานี่ปลาร้าหอมมากค่ะ
ค่ะพี่ต้มเองสูตรทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วค่ะค่ะ
แล้วปลาร้าที่ว่านี่ทำได้หลากหลายเมนูมากตำดองแดง
ตำน้องแดงค่ะอันนี้ก็แป้งก็เอามาจากเชียงคานเมืองเลยเขาเรียกเนี่ยซั่วผสมตำแบบไทยผสมลาวใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ
อ๋อ
สูตรทางเชียงคานโดยตรงเลยผักก็ต้องเป็นต้นตำรับเอามาแบบพื้นบ้านเลยค่ะ
ต้องใส่ด้วย
ต้องใส่อันนี้คือขาดไม่ได้ถ้าขาดก็คือไม่ใช่ตำเมืองเลย
อ๋อ
เอกลักษณ์ของตำดองแดงคือ 1. ต้องมีเส้นดองแดง ซึ่งคือเส้นแป้งที่บีบเป็นตัวอวบๆหนาๆอ้วนๆสั้นๆ ลักษณะคล้ายลอดช่อง ซึ่งคนเมืองเลยจะบีบเส้นกันสดๆ เอกลักษณ์ที่ 2 คือ ต้องมีผักพื้นบ้านอย่างผักก้านจองหรือผักพาย ผักบุ้งนาแล้วก็กะหล่ำปลี เอามาลวกสดๆ ส่วนรสชาติตำดองแดงจะออก3รส เปรี้ยวเค็ม หวานนิดเดียว แต่ปลาร้าอย่างนัว
อันนี้ก็เป็นตำเมืองเลยเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ตำเลยแต่ว่าเส้นมันจะต่างกันอันนี้คือข้าวปุ้น
เหมือนขนมจีนน่ะถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่แต่เป็นข้าวปุ้นฮ้อน
ฮะ
อันนี้เป็นบีบสดนะคะเขาเรียก
เอาแบบร้อน
เขาจะเรียกเป็นร้อนคือบีบสดครกต่อครกเราจะไม่บีบไว้ก็คือทั้งดองแดงทั้งเส้นลูกค้าสั่งปุ๊บบีบตำครกต่อครกเลย
ว้าว
เพราะว่าถ้าทำไว้มันจะไม่อร่อยลองดูค่ะ เป็นไงคะน้องรถเมย์อร่อยไหมโอ้เยี่ยม
อร่อย อร่อยอร่อย
แซ่บสนั่นแซ่บเสดิร์ดแซ่บเลียมือจริงๆ แซ่บจนแม่หมวยรถเมเนียต้องขอบุกไปล้วงสูตรตำซั่วเมืองเลยของพี่ต่อกันถึงหน้าครกเลยล่ะจ้า
อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดาก่อน
มะเขือเทศสีดา
ผสมกับมะเขือเขือเนี่ย
แม่บอกว่าตำแล้วก็ซัวๆไปซัวๆคือคน
ซัว ถ้าตำเมืองเลยนี้ต้องมีมะเขือเทศลูกเล็กนี่นะคะเนี่ย
มะเขือเปรี้ยวไหมคะ
ทางเมืองเลยเอิ้นมะเขือเขือมะเขือเขือน้อย
มะเขือเขือเขือ
แม่ถึงขั้นพันวรรณยุกต์5เสียงกันเลยนะแม่มะเขือเขือภาษาพื้นถิ่นหรือมะเขือส้มเป็นพืชตระกูลมะเขือเทศนี่แหละค่ะลูกจะเล็กๆออกเป็นพวงแบบเชอรี่เวลาสุกงอมเนี่ยจะให้รสเปรี้ยวอมหวานแต่ถ้าเอามาใส่ในส้มตำเขาจะนิยมใส่ลูกห่ำๆเพื่อให้ออกรสเปรี้ยวนั่นเอง
อันนี้ปลาร้ากา ต้มเองแซ่บนัวอ่ะซัวยั่วเลยยั่วเลยเอาเครื่องให้มันเข้ากันเด้อแล้วก็ใส่เส้นมะละกอมะละกอนี้มะละกอสับนะไม่ได้ขูดสับมือค่ะต้องสับถ้าสับมันจะแซ่บกว่ากัน
ต้ม ต้องสับ แซ่บกว่า
อันนี้จริงค่ะเส้นมะละกอแบบสับกินแล้วคือใช่อ่ะตำตำยั่วยั่วให้เส้นเข้ากับน้ำจักหน่อยแล้วก็วางสากเลยจะหมวยพี่โตต้องมาลวกผักกับบีบเส้นซะก่อน
ถ้าเป็นของฝั่งทางเชียงคานจังเลยต้องมีผักก้านจองนี้
แมนคาดบ่ได้นี่นะลวกลงไป
ใส่ผัก
ผักลงไป
มีผักก้านจองผักบุ้งแล้วก็ผักกาดเอากระหล่ำ
ผักบุ้งผักกะหล่ำ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า
อันนี้เป็นเปลี่ยนอีฟเส้นน้อยเส้นเล็กขนมจีนตักแป้งก่อนจะเอามากเอาน้อยก็ตักลงไปสูงประมาณนี้จะเส้นเล็กถ้าต้องการใหญ่ก็ต่ำลงแล้วเวลาบีบห้ามหยุดวนขวาวนขวา
แล้วเอา โอเควนซ้ายได้ไหมคะ
ได้หมดแต่ว่าห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วมันจะไม่เป็นเส้น
อ๋อโอเคได้ ห้ามหยุด โอเค
บีบเลยหนึ่งสองสามกดต้องกด
ไป
กดอย่าให้ขาดถ้าขาดแล้วไม่โอเคเก่งมากเก่งมาก เค
ตั้งใจยิ่งกว่า
โอ เค
เฮ้ย
ได้
ไหนลองดูสิมันมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กผสมอยู่ในนี้เลยครับ
ได้นั่นแหละทานออกมาเหนียวนุ่มเหมือนกัน จ้ะเอาล้างน้ำเย็น
คุณลองดูได้นี่
ได้สั่งหนึ่งครกก็บีบหนึ่งครั้งใช่ถ้าเราทำไว้มันก็จะไม่ใช่ของสด
ถึงบีบทีหนึ่ง 5 นาทีก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
พี่โตบอกว่าเส้นจะดีไม่ดีอยู่ที่แป้งข้าวปุ้นนี่แหละค่ะซึ่งแป้งของที่ร้านบอกเลยว่าดีเส้นก็เลยจะออกมาสวยเวลาบีบจะไม่ขาดจะไม่เละจะสาวได้เส้นแล้วก็เอาไปลงครกโลด สดกว่านี้ก็ปลาในตู้ออกซิเจนแล้วละจะเหนอ
ปกติจานเท่าไหร่นะคะ
50 บาท
ตายแล้ว
เนี่ยจานใหญ่ๆแบบนี้ขาย50 บาท
เมื่อกี้กินน่ะคือจานหนึ่งก็คือหนิน
70 ถ้าเพิ่มหมูยอน่ะ20แค่นั้นเอง เป็นไง แซ่บไหม
แซ่บ นัว มันไม่ได้ออกเปรี้ยวเหมือนขนมจีน
ใช่
แต่มันมีความนุ่มแล้วก็ยังมีความเหนียวอยู่อร่อย
จ้ะ ค่ะอร่อยเนาะค่ะค่ะ
นี่ปกติลูกค้าเยอะมากนะคะ
จ้ะ
ตอนเย็นเนี่ยสักประมาณ4 โมงกว่าเอาละลูกค้าเริ่มมา 4 โมงครึ่งนี่คือแบบเนี่ยเข้าร้านกันเต็มเปิดมาแค่3
จ้ะ เริ่มมาค่ะ ค่ะ จ้ะ
ปีแต่ทำไมคนเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้
<laughs>
อร่อยนี่เอง
ค่ะค่ะ
และที่ขายดีแบบนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำอยากจะให้คนทั่วไปเนี่ย ได้กินส้มตำรสชาติเมืองเลยแท้ๆแบบต้นตำรับ โดยเฉพาะแป้งข้าวปุ้นหรือแป้งดองแดงของที่นี่ พี่ต๊อหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านบอกเลยว่าไม่เหมือนใครในกทมแน่นอน
ทำไมถึงต้องเป็นแป้งที่มาจากที่เลย ที่เมืองเชียงคานอย่างเดียวเท่านั้น
คือ ที่เชียงคานก็มีเยอะมากหลายเจ้ามาก
ค่ะ
แต่ต้องเป็นเจ้านี้ด้วย
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเอาข้าวเหนียวนะคะมาโม่แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมของเขาที่พิเศษกว่าเจ้าอื่น มันจะเหนียวนุ่ม มันจะเป็นเส้นยืดออกมาอย่างนี้แหละค่ะน้องรถเมย์แล้วมันจะไม่ขาดค่ะ
ลองผิดลองถูกมาเยอะไหมคะ
โอ้เป็น10 ปีเลยค่ะน้องรถเมย์เราทำมานี่เป็น10 กว่าแล้วนะแต่กว่าเราจะได้เนี่ยเป็น10 ปี ตรงนี้3 ปี
แล้วก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหนกันมาคะ
ก่อน อยู่ตลาดสด3 เดือน แล้วก็อยู่ที่เชียงคานแล้วก็อยู่ที่เลย
อ๋อเคยเปิดที่เชียงคานที่เลยด้วยเหรอคะ
ค่ะ แต่ว่ามันโควิดนะคะน้องรถเมย์มันเงียบก็เลยเข้ากรุงเทพดีกว่า
โอ้ เดี๋ยวนะ พีคมากเพราะอะไรรู้ป่ะคะ ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทุกที่มันโดนหมด
ลำบากแต่เราก็คือพอเราเอาของที่เป็น original บ้านเรามาไงคะมันเลยทำให้คนที่นี่คือหลายคนที่เขาอยู่กรุงเทพแล้วเขากลับบ้านไม่ได้
เขาคิดถึง
ใช่พอเขารู้ว่าเรามีเขาก็มาทานที่นี่
เรียกว่าตัวจริงของจริงถ้าอยากจะกินเส้นสดต้องมาที่นี่เลยนะคะของเชียงคานจังหวัดเลย
ค่ะ
แนะนำเลยว่าใครอยากจะกินส้มตำแบบเมืองเลยของแท้ก็ปักหมุดมาที่ตำสนั่นแซ่บเวอร์เมืองเลยโลด อะความแซ่บของเมืองเลยยังไม่หมดค่ะ ช่วงหน้าบอกเลยเด็ดเขาจะพากินน้ำแจ่วสไตล์ไทยเลย เป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
ขนมจีนน้ำแจ่วที่อื่นมีไหมคะ
ไม่มีค่ะดั้งเดิมของเลยเชียงคานสูตรต้นตำรับ
ดั้งเดิมของเลย ต้องใส่น้ำซุปลงไปด้วยเหรอคะ
ใช่
เห็นใสๆแบบนี้อย่าคิดว่าเธอไม่มีฤทธิ์
เผ็ดไหม
จัดจ้านซะเหลือเกิน
ใส่ปีกมหามงคลใหญ่ การเขียนในเยาวราชตึงสุดก็คือผมนี่แหละครับ
แพงสุดอะเท่าไหร่
30,000 กว่า
ตลาดสดพระราม 4